ลูกอะไรนี่ ส้มเมืองของน่านเด้อ ลูกนกอาหารกินได้หรือเปล่า สวัสดีเจ้า FC ช่อง Sook Sj วันนี้เราอยู่ที่ บ้านถั่วลิสงของฝากเมืองน่าน ของดีเมืองน่านมีเยอะนะ นี่พามาร้านนี้เลย มาร้านเดียวมีครบ
ไปผสมกันดีกว่ามั้ง
นี่ลุงซื้ออะไร
ดู อันนี้240 บาท
อันนี้คือ coffee
น้ำหนักเท่ากันอันนี้ 500
อ่า อ่า
อันนี้คั่วกลางอันนี้คั่วเข้ม
อ่า อ่า
แล้วเราเอาไปผสมกัน
สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาหาซื้อกาแฟ อันนี้กาแฟของดีเมืองน่านเมล็ดกาแฟแท้ อันนี้เราต้องเอาไปปั่นเองเป็นเมล็ดอบแห้ง มีทั้งเดอะมงมีทุกอย่างเลย ยังไง
อันนี้ภูคาเอ้ยอันนี้ภูคอฟฟี่
อันนี้อะไรนะ
ภูคอฟฟี่
ฟูคอฟฟี่
คั่วเข้ม
ข้อเข้ม
อันนี้เป็น อาราบิก้า
อ๋อ อันนี้อาราบิก้า เพราะว่าเราคอกาแฟ
คั่วกลาง
มาที่นี่ที่เดียวครบ และที่สำคัญคือนี่มีที่ด้วย มีถั่วของดีเมืองน่าน ถ้าใครมา ซื้อได้ แนะนำเลยอันเนี้ยอร่อยมาก ไม่มีอวย เพราะเราไม่รู้จักเจ้าของไม่รู้จักอะไร แต่ว่าเราอยากแนะนำว่าถั่วของเขาเนี่ยอร่อย ถั่วคั่วทรายนะลุงเนาะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู เดี๋ยวให้ชิมดูนะนี่นะ ดูเลย อร่อยมาก มาเมืองน่านเราต้องซื้อ เอาไปเป็นกับแกล้มกินกับน้ำมะตูม อร่อยมาก ไม่มีราไม่มีอะไร ให้ดูเลย อันนี้เดอะมงนี่มันมีที่ปั่นแล้วเหรอลุง อ๋อเดอะมงนี่นะ
จะกินแล้ว
อันนี้เดอะมง จำได้ว่าเดอะมงเนี่ยที่ขึ้นที่เขาเอาไปรับ อะไรนะ ประชุมเอเปกอะไรนี่แหละ อันนี้ออกจะนุ่มๆ อันนี้กาแฟเดอะมง ดริปอาราบิก้า ครับ ห้วยรู อุสุกห้วยรูนี่มันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้นี่หมดแน่
ห้วยรูนี่ของ บาลวีนั่นหรือเปล่า
ไม่รู้
อันนี้ไง นี่กาแฟ
อ่านดู
ห้วยรู มีเยอะนะกาแฟนี่ สุราท้องถิ่น
เราก็ เหล้าน่าน
กระซิบรักเมืองน่าน
420 บาท
อันนี้เหล้าน่าน เหล้าน่าน อันนี้เมาะ อันนี้อ่านว่าอะไรเมาะ
มา
อันนี้น้ำพริกกากหมู นี่ชาเหรอ
Coffee Coffee
เม็ดกาแฟ
กาแฟดิบ
140 บาทนี่เป็นดิฟ
กาแฟดิบ
ตาเจียงลวก มาที่นี่ทีเดียวครบจบขบวน ไป เรามาดูทางนี้ ข้าวตังน้ำเงี้ยว <laughs> รสชาติจะเป็นยังไงเนาะเหมือนเรากินน้ำเงี้ยวแห้งๆอย่างนี้เหรอ ส่วนอันนี้คือไก่ ไก่ก็คือสาหร่าย สาหร่ายน้ำน่านเป็นสาหร่ายน้ำจืด
คือ
แล้วเขาก็เอามา เป็น พิธีกรรมแต่มันหอมนะเนาะอันนี้อะไรนี่อะไรลุง นี่กล้วย สาหร่ายไก่ กินมันหอมๆเหมือนถ้าเราไปที่ตากน่ะเขากินมันเหมือนปลาทูเนาะ มีกล้วยอบ ข้าวแต่นน้ำแตงโม นี่อะไร ข้าวซี่ นี่น่ากินเนาะของฝากเนาะว่าข้าวมะไฟจีนมะไฟจีนเนี่ยถ้าลูกมันสุกๆลูกสดๆมันกินอร่อยอร่อย เปรี้ยวๆมันจะปลูกขึ้นที่น่านนี่แหละ นี่มะขามป้อมกระท้อนแก้ว มัน อบกรอบ มะแขวนที่ดีต้องมาจากจังหวัดน่าน คุณภาพ ข้าวเกรียบ ผักแคลโอ้น่ากินนะ นี่ไงนี่ไงมะไฟจีนหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือมะไฟจีน เดี๋ยวเราชิม นี่ ปลาซิว ปลาซิวนี่ก็ถ้าจะปลาน้ำหน้าอันนี้มาจากนาหมื่นปากนาย ขนมอันนี้ขิงผง ตาเพียงตะวัน นี่ของทุ่งช้างนี่จะเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองน่านทั้งหมดเลยนะเจ้าใครมาก็ลองแวะมาดูนี่ โอท็อปเมืองน่านมีทุกอย่าง ใหม่สะอาด นมผิง วันนี้เราพามาดู นี่คือเกลือหรือเปล่าเกลือเกลือ จำได้ขวดใหญ่ขวดเล็กไม่รู้
ได้ว่า
ใช่อันนี้แหละบำรุงผิวข้าวนี่มาเมืองน่านแนะนำเลยเจ้านี่นี่นี่อันนี้แหละเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้แหละ เคยใช้แล้วดีมาก ราคา นี่คือ หอมชื่นใจมาก เวียนหัวนี่ใช้ได้เลยแล้วเนี่ย หอมหอม อันนี้ หอมเฮิร์บ สูดดม อันนี้ก็ในเมือง หอม อันนี้ของขวัญอะไร นี่คืออะไร อ๋อ นี่น้ำมันนวด ไง เจอละ <laughs> เราตามหาอยู่ อันเนี้ย แนะนำเลยเพราะว่าเราใช้เอง ใช้แล้วดีมาก ผิวลื่นหอมหอมเหมือนข้าว ถ้าใครมาน่าน แนะนำอันเนี้ย โลชั่น อันนี้ก็เป็นของเมืองน่านนะนี่ ทำผลิตที่เมืองน่านนี่แหละ ว่าน้ำมันหอมอะไรนะ
น้ำนมข้าว
ใช่ใช่น้ำนมข้าวอันนี้เป็นอะไร นี่เป็นสบู่ หอม อันเนี้ยแนะนำแบบเวลาทานี่มันลื่นลื่นลื่น ลื่นแล้วก็มันไม่มีกลิ่นฉุน มันจะหอมเหมือนข้าว เคยใช้ อันนี้เป็นอะไร มาดูนี่ นี่สครับ สบู่เมล็ดกาแฟ มีลิปด้วย อันนี้เราเอาไปใช้ทำกินเหรอ อ๋อ เอาไปกินผสมกับเครื่องดื่มนี่เหรอ อ๋อ ไม่เคยเห็น อันนี้มันเป็นน้ำนมถั่วเหลืองนะเนี่ย เนี่ยลุงดูซิ ผลิตมาจากถั่วเหลือง เราดูอ่านดูก่อน มีกรดไขมันจำเป็นต่อร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ช่วยต้านอนุมูลอิสระวิตามิน รับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะผสมอาหารและเครื่องดื่ม หรือทาชโลมผิวหน้าผิวกายหลังอาบน้ำก่อนนอน เคล็ดลับความงามเมืองน่าน เคล็ดลับ แต่ที่แน่ๆวันนี้เรามาเราได้ โลชั่น แล้วก็ กาแฟ ไปคลิกตังดู อ๋อ ต้อง มา ที่ของเรามีอะไรนะกาแฟ ชอบตามหาอันนี้ใช้ดีมาก